พลาสติก นะครับแก้วน้ำพลาสติก ที่หลงเหลืออยู่นะถังต่างๆเนี่ยเคลียร์ออกจากพื้นที่นะไม่ว่าจะเป็นบนถนนที่ยังเหลืออยู่หรือไม่ก็บนทางเท้านะเมื่อเคลียร์ขยะเสร็จแล้ว ก็จะมีรถน้ำของเราเนี่ยฉีดล้างทำความสะอาด นะพอฉีดล้างเสร็จก็จะมีคนงานกวาดเนี่ยกวาดตามนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่ภาวะปกตินะคาดการณ์ว่าการดำเนินการวันนี้จะแล้วเสร็จประมาณเที่ยงจะใช้เวลาตั้งแต่ ประมาณ9 โมง นะครับถึงเที่ยง3 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นตอนบ่ายนะพื้นผิวถนนเนี่ย ก็จะคืนสู่สภาพปกตินะที่ประชาชนเนี่ยก็จะใช้สัญจรได้ทั้งผิวถนนแล้วก็ทางเดินเท้า
ทั้งนี้การทำความสะอาดพื้นที่ถนนข้าวสารได้เสร็จสิ้นก่อนเวลาช่วงบ่ายของวันนี้ทำให้บรรดาร้านค้าและห้องพักและผู้ประกอบการอื่นๆได้เปิดให้บริการตามปกติเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงหลังสงกรานต์ต่อไปครับ